น้องๆที่ฟังคลิปพี่จิ๊บในเรื่องการที่กงสุลไทยในเวียงจันทร์และสะหวันนะเขตที่สปปลาวจะเปลี่ยนวิธีการให้วีซ่าแบบ eVisa แล้วเนี่ยก็มีคนสงสัยหลายๆคนเลยค่ะว่าแล้วจะเดินทางมาแบบบัตรท่องเที่ยวหรือเข้าทางด่านต่างๆของไทยเนี่ยยังจะทำได้อยู่ไหมอันนี้ก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะคะถ้าน้องๆคนลาวหรือคนต่างชาติคนไหนที่จะไม่ได้ขอวีซ่าประเภท อยู่ติดตามคู่สมรสสมรสกับบุคคลสัญชาติไทยหรืออุปการะบุตรอุปการะภรรยาไทยหรือวีซ่า non B วีซ่า non retirement หรือเป็นวีซ่าประเภทแม้แต่แรงงาน เอ็ม โอ ยู นะคะอันนี้เขาจะออกเป็น eVisa ให้โดยที่ได้มีสแตมป์วีซ่าบนพาสปอร์ตแล้วแต่ว่าในส่วนของการเดินทางเข้าประเทศไทยของน้องคนลาวคนเมียนมาคนกัมพูชาในหน้าด่านต่างๆก็ยังมีการให้วีซ่าประเภท วีซ่า on arrival อยู่นะคะทางการไทยก็จะเรียกว่าวีซ่าผ่อนผันตอนนี้จะได้เป็นผ่อนผันหกสิบวันนะคะสำหรับน้องคนลาวก็จะได้เป็นผอผอหกสิบเหมือนเดิมนะคะถ้าเดินทางเข้ามาทางหน้าด่านเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะเพราะว่าการที่ทางกงสุลไทยในสปปลาวน่ะจะให้เป็นแบบ eVisa ก็จะเป็นการเปลี่ยนระบบการให้วีซ่าการยื่นวีซ่าเท่านั้นเองแต่ว่าคนลาวที่เดินทางเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวไม่เกินหกสิบวันก็ประทับเอาวีซ่าหน้าด่านหรือเป็นวีซ่าผ่อนผันหกสิบวันได้เลยนะคะพี่จิ๊บมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขยังไงหรือว่ามีอะไรอัปเดตก็จะส่งมาเป็นคลิปกันเรื่อยๆค่ะฝากติดตามไว้เลยนะคะ